โย่สวัสดีครับ ผมเพียวสำหรับในคลิปวีดีโอนี้ครับ ผมจะมาวิเคราะห์ speedrun ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ รายการ Minecraft Speedrunning Ranked Playoffs Season แปด นะครับผมนะก็อันนี้จะเป็นคู่ชิงนะครับผมนะ เป็นคู่ชิงที่เราจะได้เห็นแชมป์ใหม่นะครับผมนะ ระหว่าง Infume นะครับจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับปะทะกับ hackingnoise นะครับจากประเทศฮ่องกงนะครับผมนะ ก็ทั้งสองคนนี้นะครับ ก็อกหักมาจากซีซั่นที่แล้วนะครับนะก็ Infume นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ Infume ซีซั่นที่แล้วนะครับซีซั่นเจ็ดเนาะเข้า Playoff มาในฐานะอันดับหนึ่ง Elo ครับผมนะเป็น Elo อันดับหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ณเวลานั้นเนาะนะครับผมนะเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งนะแต่ตกรอบแรกครับผมสำหรับ Infume นะครับส่วน hackingnoise นะครับดีกรีของคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับผมนะ hackingnoise นะครับเป็นคนที่เคยติด top สาม Minecraft Speedrunning Rank มาแล้ว ห้า ครั้งนะครับผมนะก็คือมี Playoff มาทั้งหมด แปด รอบใช่ไหม hackingnoise จบ top สาม ห้า รอบจาก แปด ครั้งนะครับผมนะก็ถือว่าเป็น pedigree ที่ไม่เลวนะครับสำหรับ hackingnoise นะนะครับก็ทั้งสองคนนี้ก็จะดูจาก stat นะครับก็ถ้าเราเห็นนะครับก็อาจจะเห็นครับว่า Infume เนี่ยเป็นต่อนะเป็นต่อนิดนึงนะครับนะครับก็เวลาที่เร็วที่สุดใน rank นะของทั้งสองคนนะครับของ Infume จะเป็นหกนาทีห้าสิบสองวินาทีนะครับส่วน hackingnoise เป็นเจ็ดนาทีสิบห้าวินาทีนะครับส่วนเวลาเฉลี่ยของการจบแต่ละเกมใน rank นะครับผมนะ Infume นะครับเวลาเฉลี่ยอยู่ที่เก้านาทียี่สิบห้านะครับส่วนของ hackingnoise ครับจะอยู่ที่เก้านาทีห้าสิบสองนะครับนะก็เคยกดเจอกันแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเป็น hackingnoise ที่ชนะไปเนาะนะครับในซีซั่นนี้นะนะครับในซีซั่นที่แปดนะครับผมนะก็อัตราการชนะแพ้นะครับนะก็ Infume ชนะไปสามร้อยเก้าสิบสองเกมนะครับแพ้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับส่วน hackingnoise ชนะไปห้าสิบสามนะครับแพ้ไปสิบเจ็ดเกมนะครับเออก็อยากจะบอกเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเป็น Easter egg ไม่รู้พูดพูดไม่ถูกกันนะครับก็ hackingnoise นะครับไอ้ stat เนี่ยทุกคนก็จะเห็นครับว่า hackingnoise เล่นไปประมาณเจ็ด เจ็ดสิบเกมนะครับผมนะเล่นไปเจ็ดสิบเกมนะในซีซั่นนี้เนาะ hackingnoise เจ็ดสิบเกมเนี่ยทุกคนคือ hackingnoise เล่นตอนท้ายซีซั่นนะครับผมนะเล่นวันเดียวนะเล่นวันสุดท้ายนะครับก่อนที่ซีซั่นมันจะปิดลงนะครับผมนะประมาณนั้นเลยเนาะนะครับก็เลยทำให้มันมีแค่เจ็ดสิบเกมนะของ hackingnoise นะครับเล่นเจ็ดสิบเกมแล้วเข้ารอบเพย์ออฟได้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ออร่านะผมว่าออร่าอยู่เนานะก็เปอร์เซ็นต์การชนะนะครับของ hackingnoise ก็จะเยอะกว่าเนาะนะครับจะเป็น เจ็ดสิบสองจุดศูนย์หก นะครับของ Infume ส่วน hackingnoise จะเป็น เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นไม่ได้ครับเพราะว่าไอไอเปอร์เซ็นต์อาจจะสูงสูงหน่อยเพราะว่าไอ hackingnoise อ่ะมันเล่นน้อยนะครับนะมันเล่นน้อยจะจัดนะครับผมนะสำหรับการเล่นของเขานะครับในซีซั่นที่แล้วนะครับในซีซั่นที่แปดนะครับนะก็ Elo สูงสุดนะครับในในซีซั่นนั้นนะครับก็จะเป็น สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะครับของ Infume นะครับส่วน hackingnoise เป็น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับผมหมดจะพูดเลยไม่รู้นะมันมันไม่ได้จำเป็นมากนะอันนี้ก็ให้ดู stat นะครับผมนะก็อันนี้เป็นสถิติ random seed นะอันนี้ไม่ใช่สถิติ rank นะครับทุกคนนะสถิติ random seed ของ Infume เป็นเจ็ดสามเก้านะครับส่วนของ hackingnoise เป็นแปดสามหนึ่งนะครับนะก็ มาครับผมก็วันนี้ผมจะวิเคราะห์ seed ที่ หก นะครับผมนะสำหรับคนที่อยากโดน spoil นะครับผมนะแนะนำให้กลับไปย้อนดูแข่งก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Official นะครับผมนะถ้าใครอยากดูภาค ฝรั่งนะครับภาคอังกฤษนะครับของ Feinberg กับ Nerdy เนาะหรือใครจะดู reaction ของผม ผมก็จะทิ้งลิงก์ทั้ง สอง คลิปวิดีโอนี้ ไว้ใน description นะครับผมนะสำหรับคนที่อยากโดน spoil นะครับแต่ถ้าใครอยากโดน spoil ไม่สนใจกูจะมาดูเฉยๆนะครับก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม let's go ก็นะครับผมนะก็อย่างที่ผมบอกครับผมจะมาวิเคราะห์ seed ที่ หก นะครับผมนะเราเกือบไปถึง seed สุดท้ายแล้วทุกคนนะครับมาดูครับว่า Hackingnoise จะปิดฉากเกมนี้ไปเลยหรือเปล่า หรือ Infume จะตีเสมอนะครับแล้วก็เราไปที่ seed ที่ เจ็ด กันนะครับ ก็ ทาง Hackingnoise นะครับเลือกที่จะแบน Desert Temple เนาะส่วน Infume เลือกที่จะแบน Buried Treasure นะแต่ตอนเนี้ย ไอเรื่องแบนอ่ะมันโดนปัดทิ้งแล้วทุกคนนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็คือไอกฎของการ ของกฎของการแข่งขันเนาะนะครับก็คือสาม seed แรกเนี่ย เราจะ pick seed ที่เราแบนไม่ได้นะครับอ่ะผมผมมองให้ดูนะครับมัน แบนสองนี้เนาะนะครับสาม seed แรกอันเนี้ยเนี่ยสาม seed แรกเนี่ย เราจะไม่สามารถเลือก seed ที่โดนแบนได้นะครับผมนะก็พอมันจบผ่านสาม seed แรกเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คือไอ้สาม seed เนี่ยนะครับสี่ seed ที่เหลือเนี่ยเราสามารถ pick seed ที่เราแบนได้ นะครับผมนะประมาณเลยเนาะนะครับก็เป็นแบบเหมือนว่าเป็น wild card อะไรเงี้ยมันเป็น format ของการแข่งขันเนาะนะครับนะก็คือสาม seed แรกเราจะไม่สามารถเลือกที่ seed ที่แบนได้นะครับ แต่ถ้าเราเกินอะเราเกินมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับนะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็เลือกซ้ำได้นะ นะครับผมนะเท่าที่เห็นก็จะเป็น Village กับ Village นะครับเห็นไหม Desert Temple นะอันนี้ Desert Temple เพิ่งมา Ruin Portal Ruin Portal นะครับผมนะก็สามารถเลือกซ้ำได้ นะนะแต่เลือกซ้ำแบบพูดไงแบบถ้าสมมติสี่ seed เนี่ยสมมติสี่ seed เนี่ยใช่ปะสมมติเราเลือก Desert Temple ตรงนี้แหละเราก็สามารถเลือก Desert Temple ต่อไปได้เข้าใจปะก็คือ Desert Temple จะโดนตัดทิ้งนะครับก็จะเหลือแค่ Village Ruin Portal Roleplay นะครับหรือ Ruin เอ้ย Ruin Portal ไปแล้วด้วยว่ะเออสมบัตินะครับ seed สมบัติแล้วก็ seed เรือนะครับผมนะที่เหลือที่จะสามารถพลิกได้เนาะ หวังว่าจะเข้าใจกันผมก็พูดวนนะครับผมนะตอนนี้ประมาณตีสองแล้วนะครับ <laughs> ก็โอเคมานะเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมนะใน seed ที่ หก ครับผมนะ seed Ruin Portal นะครับ pick โดย Hacking Noise นะครับนะมาดูครับว่า Hacking Noise จะปิดฉาก รอบชิงนี้เลยหรือเปล่านะครับหรือ Infume จะตีไข่แตกครับผมไป นะ
This might backfire. And I know we've two to three seconds.
เราขอเลื่อนนี่เลยนะทุกคนให้มันเริ่มเลยครับ
No guarantee. Takes a death,
โอเคมาครับผม
but it looks like it's
The rune portal up
นะก็
over. Yeah, it's just over, right? So
a hundred percent.
เห็น seed Ruin Portal เนาะก็ทั้งคู่ก็เหมือนเหมือนจะ
pressure it's
เหมือนเหมือนจะเมื่อกี้ก็เห็น Hacking Noise นะเมื่อกี้ผมขอย้อนนิดนึงนะทุกคน มันผมย้อนได้ไหมเนี่ยนะ ครับ
Village as well.
ผมก็จะเห็นเมื่อกี้ Hacking Noise เนาะนะครับผมนะ ก็หมุนนะจริงๆไม่ควรจริงๆไม่จำเป็นต้องหมุนนะครับทั้งๆก็รู้อยู่นะครับว่าเป็น seed Ruin Portal เนาะนะมันไม่จำเป็นต้องหมุนนะแต่เราเห็น Infume เนาะ Infume ไม่ได้หมุน เช็คนะ
Pressure on the seed, but
There's the rune portal.
Infume ก็พยายามมองหานะว่า Ruin Portal อยู่ทางไหนนะครับนะ Hacking Noise เจอก่อนเนาะเพราะเมื่อกี้ Hacking Noise หมุนนะหมุนกลายเป็นหมุนดีนะครับจริงๆมันไม่จำเป็นต้องหมุนนะเพราะว่ามันเป็น
Village as well. Yeah, no. Go for the
seed Ruin Portal นะครับมันไม่ใช่ seed Buried Treasure เนาะ
but it is pretty far away.
นะครับผม นะก็
Um, I
อินฟิลมกับแฮกน้อยก็จะเลือกต่างกันนะอินแฮกน้อยเลือกที่จะตัดไม้ก่อนนะครับแล้วอินฟิลมเลือกที่จะไปเอาอาหารก่อนนะอันนี้เป็น
Right though.
play ของอินฟิลมแล้วเนาะ
I like this.
สำหรับคนที่อาจจะเคยดูคลิปอินฟิลมนะครับอันนี้ผมแบบผมผมไปฟังเหตุผลเขามานะว่าทำไมเขาถึง
Six for you. Axe
เลือกที่จะฆ่าเอาอาหารก่อนที่จะ
not gonna steal
ตัดไม้เนาะ
Oh my goodness.
แฮกน้อยเลือกที่จะเข้า
Wow.
Nether แบบไม่มีอาหารเลยนะครับผมนะแฮกน้อยเลือกที่จะเล่นเสี่ยงนะครับเพื่อที่จะปิดฉากเกมนี้นะครับส่วนอินฟิลมนะนะครับตัดไม้ไปแล้วนะครับได้อาหารมาหกนะครับผมสำหรับอิน
But it's not that much time. In at thirty-two thirty-three.
ฟิลมเนาะ
Gonna be in at forty.
เหตุผลที่เหตุผลที่อินฟิ ลมฆ่า
I would ten
สัตว์ก่อนนะครับก่อนที่จะตัดไม้นะครับเพราะว่าอิน
six
ฟิลมอ่ะ
one hundred percent. Oh, absolutely.
I don't know.
อินฟิลมให้ผมนะครับว่าอินฟิลมเวลาจะฆ่าเวลาฆ่าสัตว์ก่อนเนี่ย
That.
อินฟิลมจะได้ เอาสัตว์ก่อนนะครับสัตว์มันจะได้ไม่วิ่งไกลนะครับผมนะเวลาเราปล่อยสัตว์ไปนานๆสัตว์มันจะวิ่งไกลนะครับก็มันเป็นเหตุผลที่ดีนะที่อาจจะฆ่าสัตว์ก่อนที่จะตัดไม้เนาะแต่แฮกน้อยเลือกที่จะไม่เอา อะไรไปเลยนะครับไม่เอาอาหารเลยนะครับเล่นแบบต้องเล่นแบบ perfect นะทุกคนนะผมรู้สึกว่าอาหารมันสำคัญนะในการเล่น Minecraft Speedrun เนี่ยเน่านะมันอาหารมันสำคัญอยู่นะมันเราสามารถมันสามารถทำให้เราเล่นพลาดได้เนาะนะครับแล้วก็อาหารมันจะ ฮิวเราเพิ่มนะครับผมนะประมาณนั้นเลยเนาะแต่แฮกน้อยจะทำการขุดบล็อกเพิ่มเนาะเพราะว่าแฮกน้อยรู้นะครับว่าแบบโอ้โหแบง terrain ไม่ค่อยดีเลยนะต้องเอาบล็อกเพิ่มนะครับผมนะแล้วก็ใช้ pickaxe ทองอย่างคุ้มเนาะอินฟิลไม่เช่นกันเนาะนะครับทั้งคู่ก็เอาบล็อกเพิ่มนะครับ นั่นแล้วก็เป็น texture ได้เป็นเป็นเป็น Bastion ประเทศ housing เนาะ นะครับผมนะเป็น housing นะครับก็จะเป็น top down ทั้งคู่เนาะ นะครับนะก็น่าจะเป็นเล้าปกติปกตินะครับทำการใช้นะเมื่อกี้คนก็จะเห็นครับว่าแฮกน้อยใช้ไอแตงโมที่เก็บมาจาก Rune Portal เนาะในการโยนนะครับแตงโมมันเป็นทองเหมือนกันนะครับสำหรับคนไม่รู้เนาะไอ้ glittering melon นะครับมันเป็นทองเหมือนกันนะครับหมูมันมองเช่นกันเนาะนะครับสามารถเอาไว้โยนล่อได้นะครับผมนะแล้วก็ทำการ เปิดกล่องนะครับผมนะเก็บของไปตอนนี้อินฟิล์มก็กำลังตามมาเนาะนะครับอินฟิล์มก็ใช้ไม้นะเพราะว่าบล็อกเอ เอนี้หมดนะครับผมนะสำหรับเอ Nether brick นะครับให้น้อยทำการทุบกล่องเพื่อให้หมูมันโกรธนะแล้วก็ต่อยนิดนึงนะครับเพื่อให้หมูมันโกรธอีกนะครับอินฟิล์มก็อินฟิล์มเลือกจะทุบกล่องนะเอฟทุกคนอินฟิล์มเลือกจะไม่เช็คนะครับผมนะเพื่อทำให้มันไวขึ้นเนาะนะครับถ้าทุบกล่องมันไวกว่าอยู่แล้วนะครับนะก็ให้น้อยก็ทำการ craft pickaxe เหล็กเนาะแต่ไม่ผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับจอ โอ บี เอส ของแฮกกิ้งน้อยนะอยู่ๆจอมันก็ดำนะครับนะก็อินฟิล์มตอนนี้ก็ตามมาติดนะทุกคนตอนนี้ก็สูสีกันนะ นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ขุดทองสำหรับ Hacking Noise ตอนนี้อินฟิลก็ craft pickaxe เหล็กเช่นกันนะครับสำหรับคนที่รู้ครับเมื่อกี้มันไม่มี pickaxe เหล็กเนาะใน ในนี่นะใน Rune Portal เนาะมันมีเหล็กไม่พอนะครับก็เลยต้องเอาเหล็กจากกล่อง Bastion นะครับสำหรับพวกประเภท seed Rune Portal เนาะมันจะไม่การันตีเหล็กนะครับสำหรับการเล่น rank นะครับ มาเลยนะครับผมนะต้องหาเหล็กเพิ่มใน Bastion นะครับผมนะก็อันนี้เป็นเล้าปกติปกตินะครับเป็นเล้าที่มีชื่อว่า top down เนาะก็ลากหมูจากข้างบนนะครับจาก triple ด้านบนลงมาข้างล่างนะครับผม มาเลยนะตอนนี้อินฟิล์มก็กำลังขุดทองนะครับให้เราทำการสแกนหา หานี่นะครับหาไอ้พายพายช้าสีฟ้าเนาะเมื่อกี้ทุกคนก็จะเห็นครับว่าให้เราทำการ ปรับ render distance ลงนะครับผมนะปรับลงปรับขึ้นนะครับเพื่อให้รู้นะครับว่าไอ้ Fortress มันห่างจากเรากี่ chunk เนาะนะครับผมนะแล้วก็ทำการเดินข้าม chunk เนาะเพื่อให้เพื่อเช็คนะครับผมนะเห็นไหมปรับเปิดไฟชาร์จปุ๊บแล้วก็ พยายามสังเกตหาสีฟ้านะครับ ซึ่งตอนนี้สีฟ้ามันหายไปเนาะเนานะแฮกเราจะทำการเดินข้าม chunk ไปข้างหน้าเนาะนะพอเดินข้าม chunk ไปข้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยสีฟ้ามันจะขึ้นนะสีฟ้ามันคือ มันมันจะเรียกว่า mob spawner นะครับผมนะมันเป็นการหา mob spawner ในในเนี่ยทุกคนนะพอข้าม chunk ปุ๊บสีฟ้าขึ้นปั๊บเห็นไหมทุกคนเรานะก็ทำการเช็คนะครับว่าแล้วทีนี้ให้เราก็จะรู้แล้วครับว่า fortress อยู่ทางทิศ ทิศลบ x นะครับผมนะผมไม่รู้ลบ x มันคือทิศไหนนะครับจำไม่ได้ละ <laughs> นะครับนะมันอยู่ทางลบลบ x เนาะนะครับตอนนี้ Infume ก็เพิ่งขุดทองเสร็จนะครับนะตอนนี้ให้กันน้อยก็รอนะครับในระหว่างรอก็ craft ดาบครับ axe รอครับเตียงรอนะครับ craft เตียงเอาไว้รอระเบิดกรง spawner นะครับผมนะเพื่อให้เคลียร์พื้นที่ spawner นะครับจะได้มี blaze เกิดเยอะขึ้นหรือ blaze base เนาะนะ Infume เช่นกันเนาะในระหว่างที่รอมัน trade นะครับผมนะก็ craft เตียง craft axe craft ดาบนะครับผมนะเพื่อให้เอาไว้ฆ่า blaze แบบไวๆนะครับผมนะหรือการ dual wielding นะครับผมนะตอนนี้ให้กันก็ออกแล้วเนาะว่าของ trade ครบนะครับมี pearl ครบมี string ครบนะครับผมนะมี obsidian ครบแล้วนะครับไอ้นี่ก็เลยออกนะครับผมแล้ว Infume ก็เหมือนจะออกแล้วเช่นกันนะครับผมนะตอนนี้ Infume นะครับผมอันนี้ก็ เหมือนจะ เก็บของนิดนึงนะ Infume นะตอนนี้ให้กันถึงแบชถึง fortress แล้วนะนะครับผมนะ bastion ซะแล้วนะตอนนี้ก็ทำการ craft นะให้น้อยเลือกที่จะทำการ craft anchor นะครับแล้วทำการ dead reset ใน Nether นะครับเพราะให้น้อยอย่างที่คนบอกครับทุกคนให้น้อยไม่มีอาหารเนาะอาหารหมดเลยนะสำหรับให้น้อยที่คนทำคนที่ไม่เห็นนะทุกคนอาหารหมดทั้งหลอดและเหลือครึ่งหัวใจสำหรับแฮกกี้น้อยนะทุกคน นะครับผมนะก็ทำการ dead reset ใน Nether เลยเนาะนะครับผมนะใช้ anchor นะครับสำหรับคนที่ว่า anchor เหมือนเป็นเตียงใน Nether นะครับสามารถ set spawn ได้นะครับผมนะตอนนี้ Infume นะครับทุกคนก็จะเห็น Infume มาแบบ pearl มาแบบอีก terrain นึงเนาะแฮกกี้น้อยถ้าผมเดี๋ยวผมผมขอย้อนนิดนึงทุกคนนะแฮกกี้น้อยจะ pearl แบบ แป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงเนาะแฮกกี้น้อยจะ pearl แบบนี้เนาะแล้วแฮกกี้น้อย pearl ออกไปข้างหน้า ของ bastion เลยเนาะส่วน Infume เนี่ยทุกคน Infume เลือกที่จะ pearl pearl ไป ทางด้านขวาบนเนาะนะครับผมนะก็จะไปคนละ terrain นะถ้าถามผมผมชอบ ทางที่แฮกกี้น้อยไปมากกว่าเนาะผมรู้สึกว่า Infume ที่เลือกที่จะมาทางนี้อาจจะเป็นว่าที่ Infume ชอบที่จะ ชอบที่จะขึ้นข้างบนมากกว่านะผมก็พอเห็นภาพได้ว่าทำไม Infume ถึงเลือกที่จะขึ้นข้างบนเนาะ Infume อาจจะคิดว่าแบบ ข้างบนเปิดกว่าหรือเปล่า อาจจะเห็น fortress ได้ง่ายกว่าหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่า Infume อาจจะ คิดมากไปนิดนึงนะครับผมนะ นะอาจจะคิดมากไปนิดนึงนะในสถานการณ์นี้เนาะก็เลยทำให้ผมว่ามันจะช้าไปหน่อยนะ ช้าไปนะช้ากว่านิดนึงนะครับ แต่ก็นะเนี่ยตอนนี้ก็ไม่เห็นนะทุกคนเห็นปะไม่เห็น fortress เนาะแล้วก็ทำการปรับวายนะปรับจอกว้างเนาะนะครับแล้วก็เมื่อกี้เห็นตรงจอเมื่อกี้ปะทุกคนผมขอย้อนเมื่อกี้นิดนึงได้ปะ นี่ครับผมนะก็พอจะปรับจอกว้างปุ๊บก็จะเห็น fortress เนาะนะครับก็ผมรู้สึกว่าการ pearl ของ Infume อาจจะคิดมากไปนิดนึงนะแต่ว่า play มันก็ไม่น่าจะผิดขนาดนั้นเนาะนะครับผมนะ play มันไม่ได้ผิดมากนะแต่ก็ตอนนั้นแหละนะผมว่าอาจจะคิดมากไปนิดนึงนะ นะตอนนี้แฮกกี้น้อยก็ทำการฆ่า blaze นะครับ ตีขวานหนึ่งครั้งนะครับ critical ขวานหนึ่งครั้งและ critical ดาบหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้มันฆ่า Blaze ได้ไวๆเนาะนะแล้วก็ทำการ double blaze bed นะสำหรับแฮกกี้น้อยเนาะครับวางเตียงสองข้างนะครับแล้วก็ทำการแบบระเบิดบ่อยๆ flick นะครับผมนะนะครับทำให้เลือดลดแค่ครึ่งหัวใจเนาะสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ถ้าเรากดเตียงช้าอย่างเงี้ยครับถ้าเรา flick ไปช้านะครับถ้าสมมติเรากดแบบปั้งปั้งอย่างเงี้ยเราก็จะโดนหนึ่งหัวใจนะเพราะว่าเตียงหนึ่งอ่ะมันจะลดครึ่งหัวใจนะครับแต่ถ้าเราแบบหันเมาส์ไวๆเนาะเราเรากดเตียงแบบสองเตียงปั้งๆไวๆนะครับมันจะลดแค่ครึ่งหัวใจเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะดูหัวใจแฮงน้อยผมนะเห็นไหมไม่ลดเลยด้วยซ้ำนะครับไม่ลดเลยด้วยซ้ำนะถ้ากดไวมันแบบบางทีมันไม่ลดด้วยซ้ำนะประมาณนั้นเลยเนาะสำหรับแบบนะการ double blaze bed นะครับนะก็สำหรับคนที่อยากทำนะต้อง flick เมาส์ไวๆเนาะนะมันจะทำให้ damage ไม่มีนะบางทีก็ถ้ามี damage ก็แค่ครึ่งหัวใจนะนะแต่ถ้า flick ช้าๆมันจะโดนหัวใจหนึ่งนะมันก็จะเจ็บนิดนึงเนาะก็อาจจะเปลืองอาหารหน่อยนะครับเปลือง saturation เนาะแล้วตอนนี้แฮงค์น้อยก็เจอพี่ดำเนาะก็ต้องจัดการพี่ดำนิดนึงส่วนอินฟิลนะด้วยจะ คือทุกคนก็จะเห็นครับว่าแฮกกี้น้อยเล่น spawner เนาะแต่อินฟิลเนี่ยอินฟิลเลยจะปรับเป็นห้า render distance นะครับสำหรับคนไม่รู้นะห้า ห้า render distance เนี่ยมันจะช่วยให้ม็อบใน fortress เกิดเยอะขึ้นนะครับใน biome Warp Forest กับ Soul Sand Valley เนาะสอง biome นี้ซะส่วนใหญ่นะครับที่จะทำให้ม็อบเกิดเยอะขึ้นนะครับทำไมม็อบถึงเกิดเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าปกติแล้วอ่ะใน biome Soul Sand Valley กับ Warp Forest เนี่ย ม็อบมันจะเกิดน้อยนะครับผมนะก็ถ้า fortress เนี่ยมันอยู่ใน biome พวกนี้นะครับผมนะจากม็อบที่มันจะไปเกิดตาม terrain ของ Soul Sand Valley กับ terrain ของ Warp Forest มันจะไปเกิดตรงไหนแทนทุกคนมันจะไปเกิดเป็นม็อบ fortress แทนใช่ครับผมนะมันก็เลยทำให้เราได้ blaze เยอะขึ้น ฟอเอ่อพี่ดำเยอะขึ้นนะครับผมนะก็แต่ในนี้ในวินาทีนี้วินฟิล์มคงไม่อยากได้พี่ดำนะครับผมอยากได้แค่ blaze เนาะนะครับแต่มันก็บางมันก็นี่นะครับมันก็ควบคุมไม่ได้นะครับนะก็นะถ้ามันจะเกิดเยอะถ้าพี่ดำมันจะเกิดเยอะมันก็เกิดนะครับผมนะประมาณเลยนะครับนะอินฟิล์มเลือกที่เล่น stray นะครับผมเข้าใจอันนี้เหตุผลของอินฟิล์มที่เล่น stray นะครับเพราะว่าอินฟิล์มรู้นะครับว่าแฮกกี้น้อยอะ นำนำแบบนำห่างอยู่นะเรื่องการเข้า fortress นะเข้า fortress ก่อนนะครับอินฟิลเลยเลือกที่จะเล่น stray นะครับเพื่อหวังให้ blaze มันเกิดเยอะเนาะเพื่อให้ตามการฆ่า blaze ทันนะครับสำหรับคนไม่รู้ในการเล่น rank เนาะถ้าสมมติแฮกกิ้งน้อยฆ่าหนึ่งตัวแล้วมัน drop หนึ่ง อินฟิล์มก็จะฆ่าหนึ่งตัวแล้ว drop หนึ่งเหมือนกันครับทุกคนเข้าใจปะคือแบบเราฆ่าถ้าเราฆ่าเท่ากันมันก็ drop เท่ากันเข้าใจปะมันไม่ได้ drop สุ่มอะเนาะนะครับผมนะสมมติสมมติถ้าแฮกกิ้งน้อยฆ่าสองแล้ว drop หนึ่งอินฟิล์มก็ฆ่าสองแล้ว drop หนึ่งเช่นกันเนาะนะครับอินฟิล์มจะพยายามเอาไอไอไอเลขการฆ่าเนี่ยนะต้องต้องไล่ตามแฮกกิ้งน้อยเนาะพอเวลาให้ไล่ตามเนี่ยเนาะในการที่เราอยู่ใน biome เนี่ยนะครับนะมันแบบ เราใช้วิธีสูตร ไฟว์ อาร์ ดี เพื่อให้ม็อบมันเกิดเยอะขึ้นเพื่อให้มาช่วยให้เลขเนี้ยสมมุติแฮกกิ้งน้อยมันฆ่าไปแปดตัวแล้วสมมติแฮกกิ้งน้อยฆ่าไปแปดตัวแล้วอินฟิล์มต้องตามเนาะอินฟิล์มก็พยายามฆ่าพวกแบบม็อบที่มันเกิดตามธรรมชาติแทนนะครับใน biome พวกนี้เนาะเอานะใช้แบบใช้สูตร ไฟว์ อาร์ ดี หรือ ไฟว์ Render Distance นะครับเพื่อให้ม็อบมันเกิดใน Bastion ใน Fortress เยอะขึ้นโอเคป่ะเอานะมาเลยผมพูดอะไรอธิบายนะครับโอเค นะครับ มาเลยเนาะนะทุกคนที่เห็นครับในในในจออินฟิลอะเกิดเต็มเลยนะครับสำหรับ Blaze เนาะนะครับอินฟิลก็พยายามไล่ฆ่าให้ทันนะครับพยายามไล่ให้ไวที่สุดนะครับแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่มีแล้วสำหรับอินฟิลเนาะก็เลยปรับ render distance เพิ่มแล้วก็ไป spawner แล้วนะครับผมนะแต่อินฟิลก็ฆ่าได้เยอะอยู่นะสำหรับการที่ไม่ได้เข้า spawner เลยนะครับนะฆ่าไปห้าตัวแล้วนะครับก็ตามมาประมาณหนึ่งนะแต่ผมว่าแฮกน้อยยังนำนะตอนนี้แฮกน้อยมีครบแล้วสำหรับสำหรับล็อตนะครับผมนะก็ครับ ไอ สิบสี่ครับมีเกินเลยนะครับไม่ได้มีครบนะมีเกินนะตอนนี้แฮกน้อยก็ไปแล้วครับผมนะออกไปวัดสายตานะครับแล้วก็ทำการส่ายหัวนะครับทุกคนนะนะลีเริ่มดีใจนะครับจะแชมป์หรือเปล่าสำหรับแฮกน้อยนะนะครับผมนะตอนนี้ทำการปาไอแล้วก็ใช้ Ninja Brainbot นะครับวัดนะวัดสายตาเนาะนะครับผมนะก็นะครับพันห้าร้อยบล็อกครับสำหรับแฮกน้อยนะแล้วตอนนี้ก็ส่ายหัวนะเออเริ่มดีใจนะเริ่มดีใจนะครับผมนะว่าจะแชมป์แล้วสำหรับแฮกน้อยนะครับไม่เคยแชมป์มาก่อนนะในอินฟิล์มก็ตามมาแล้วเช่นกันนะเพราะอินฟิล์มก็มีครบแล้วทุกคนเห็นปะนะทุกคนอันนี้คือพลังแห่งแห่ง ไฟว์ อาร์ ดี ใน biome Soul Sand Valley กับวาฟอร์เรนเนาะม็อบมันจะเกิดเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ Blaze นะครับนะมาเลยเนาะนะนะเนี่ยอินฟิล์มตามทันแล้วทั้งเข้า bastion ไอ้เข้า fortress ช้ากว่าแฮกกิ้งน้อยประมาณสักเกือบเกือบนาทีนะแต่ตามทันนะเนี่ยทุกคนนะนะครับถือว่าตามทันได้ไวสำหรับอินฟิล์มตอนนี้แฮกกิ้งน้อยกำลังเดินทางไปสร้าง portal ที่สองนะครับในใน Nether เนาะนะครับผมนะก็ตามพิกัดของนินจาเบนบอทนะครับแฮกกิ้งน้อยเลือกที่จะไม่ pearl เนาะเพราะว่าเพราะว่าเลือดเหลือน้อยแล้วนะครับไม่มีอาหารด้วยนะครับฮิวไม่ได้เนาะส่วนอินฟิลยัง pearl ได้นะครับทุกคนนะอินฟิลก็เลยจะทำให้อินฟิลสถานการณ์เนี้ยอินฟิลจะตามทันนะเพราะอินฟิลมีอาหารเนาะแฮกน้อยจะ pearl ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับแฮกน้อยต้องแบบค่อยๆไปเนาะแฮกน้อย pearl มาเป๊ะมากเลยนะครับ pearl มาตรงแบบที่ที่ต้องสร้าง portal พอดีเลยครับแฮกน้อยทำการต่อขึ้นเนาะแล้วก็ต่อปุ๊บเสร็จปุ๊บก็ทำการต่อสร้าง portal เลยนะครับนะเป็น pearl ที่เป๊ะมากแล้วตอนนี้อินฟิลตามแล้วทุกคนที่อินฟิลตามไปเพราะอะไรทุกคนอินฟิล pearl ได้นะเพราะอินฟิลมีอาหารนะครับเวลา pearl มัน pearl อ่ะพอเวลามัน pearl อ่ะเนาะเลือดมันลดนะครับนะก็ใช้อาหารในการ heal นะครับนะแต่ให้น้อย pearl ไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีอาหารนะครับทำการสแกนหาไอ้สีส้มเนาะนะครับสีส้มในพายชาร์ตเมื่อกี้นะครับมันเป็นบล็อก entity นะครับเพื่อหา spawner silverfish นะครับผมนะเป็นการสแกนหานะครับผมนะตอนนี้แฮงน้อยก็เมื่อกี้เจอม็อบข้างหน้านะครับทำการเลื่อยจะ dead reset นะครับหรือการฆ่าตัวตายในเกมนะครับเพื่อรีเลือดรีอาหารนะครับผมนะตอนนี้อินฟิล์มก็สแกนเช่นกันเนาะตอนนี้แฮงน้อยก็ทำการ dead reset เนาะนะครับผมนะแล้วก็เลือดเต็มแล้วนะครับนะตามนี้อินฟิลไม่ต้องรีนะทุกคนเนาะอินฟิลเลือดเยอะนะครับผมนะอินฟิลสามารถ take damage จากม็อบได้นะครับเดินทางเดียวกันนะทุกคนนะทั้งสองคนอินฟิลเจอก่อนนะทุกคนอินฟิลเจอก่อนนะอินฟิลเลือกจะ dead reset นะครับแต่แฮงน้อยเลือกจะไม่ dead reset นะครับทุกคนนะสำหรับคนที่รู้ครับการ dead reset เนี่ยสำคัญมากๆนะครับในการ zero cycle นะครับเพราะว่าถ้าบางทีอ่ะถ้ามันเป็นเคส spawn อย่างเงี้ยนะนะคือแบบเราการันตีแล้วว่าเราโดน take damage ประมาณสองหัวใจครึ่งเนาะนะครับแฮงน้อยเลือกจะเข้าในเข้า The End โดยที่แบบเลือดไม่เต็มนะนะเลือดไม่เต็มอาหารหมดนะสำหรับแฮกกี้น้อยนะอาหาร saturation หมดแล้วส่วนอินฟิลเลือกจะฆ่าตัวตายตรงในห้อง spawner นะครับในในในห้อง portal room นะครับเพื่อให้เลือดกับ saturation มันเต็มนะนะเพื่อจะได้ zero แบบไม่มีปัญหานะแฮกกี้น้อยต้อง ขอให้ spawn มันดีนะครับผมนะ ซึ่ง spawn ของแฮกน้อยนะครับ เป็น เป็น spawn ที่โอเคอยู่นะ มันไม่ต้อง suffocate ออกไปเนาะนะครับถ้าเป็น cage spawn cage spawn ถ้าคนรู้ว่า cage spawn คือ spawn ที่เป็นกรงครับทุกคนนะแบบมันจะไม่มีทางเปิดโล่งอันนี้มันยังมีพอเปิดโล่งนิดนึงอย่างนี้เขาเรียกว่า overhang spawn นะครับก็คือแบบมีปิดข้างบนนิดนึงนะครับ แต่มันมีทางเปิดอยู่ทางซ้ายนิดนึงนะนะถ้าเป็น open spawn ก็จะแบบเปิดกว้างนะครับผมนะประมาณเลยเนาะให้น้อยได้เป็น overhang spawn ครับนะซึ่งผมถือว่าโชคดีอยู่นะ ใน seed นี้นะทุกคนนะให้น้อยโชคดีนะครับที่ได้เป็น overhang นะครับเลยปัญหาเรื่องเลือดอาจจะไม่มีปัญหามากนะครับแล้วทำการปา pearl ไปหนึ่งลูกครับผมนะส่วนอินฟิลนะครับเลือดเต็มนะอินฟิลไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเลือดนะครับเองแล้วทำการปา pearl ลูกที่สองนะครับนะตอนนี้เลือดเหลือเท่าไหร่ทุกคนเลือดเหลือห้าหัวใจครับผมนะทำการปา pearl อีกลูกครับผมเลือดเลือดหัวใจกี่หัวใจทุกคนเหลือ สองหัวใจครึ่งครับทุกคนนะ แฮกน้อยสามารถใช้เตียงได้แค่สี่เตียงเท่านั้นทุกคนนะถ้าแฮกน้อยใช้เตียงมากกว่าสี่แฮกน้อยตายนะครับนะ โอเคป่ะทุกคนนะเพราะว่าเตียงหนึ่งมัน ครึ่งหัวใจเนาะนะครับผมนะส่วนอินฟิลนะครับ pearl มาตรงนี้เลือดเหลือสี่หัวใจนะชิวๆนะอินฟิลไม่มีปัญหามาก นะครับผมนะ แฮกน้อยทำการต่อไปเก้าสิบห้าผมนะแล้วก็ set up เก้าสิบห้าเนาะ set up one cycle zero cycle ไม่ใช่ one cycle นะครับผม นะทำการต่อนะครับแล้วก็ทำการ โบผมนะ นะทำการ double blaze ครับยิงมังกรแล้วมังกรมันจะชะงักนะครับมังกรมันจะแบบติดชะงักติดติด stun นิดนึงเนาะแล้วทำให้เราสามารถ damage มังกรได้สองรอบแบบสองเตียงนะครับผมนะซึ่งสองเตียงทุกคนถ้าเรากดเตียงไวๆทุกคนรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นนะ damage ไม่เข้าทุกคนเห็นปะเข้าแค่ครึ่งหัวใจนะเพราะนั้นให้น้อยระเบิดไปสองเตียงนะทุกคนให้น้อยระเบิดไปสองเตียงนะเอานั้นระเบิดสองเตียงนะครับและอินฟิลก็เช่นกันนะผมระเบิดสองเตียงเช่นกันครับลดครึ่งหัวใจนะเพราะว่ากดเตียงไวเนาะนะครับผมนะแล้วก็ทำการเพอร์โบอีกรอบนะผมยิงธนูแล้วเพื่อให้มังกรชะงักครับผมนะแล้วก็สองเตียงตายครับผมแฮกกี้น้อย เป็นแชมป์ rank ซีซั่นแปดนะผมนะอินฟิลฆ่ามังกรช้ากว่าแฮกกี้น้อยไปประมาณ ประมาณวิหนึ่งครับทุกคนนะ เน่านะแต่แฮกกี้น้อยครับผมฆ่าได้ไวกว่านะครับแล้วก็มัน zero zero setup เดียวกันนะทุกคนยังไงแบบยังไงยังไงแล้วผมว่ายังไงมังกรแฮกกี้น้อยมันก็ตายก่อนอยู่แล้วนะครับก็ จี จี ครับผมนะสำหรับ ซีซั่นแปดนะครับแฮกกี้น้อยนะครับเป็นแชมป์ แรกของเขานะครับนะในการที่เขาเข้ารอบเพย์ออฟมาทั้งหมดห้าซีซั่นนะครับเป็นอันดับสองและอันดับสามมาตลอดนะครับผมนะในที่สุดนะครับแฮกกี้น้อยก็ได้แชมป์ของเขาไปนะครับผมนะ well deserved นะครับผมนะเป็นคนเอเชียคนแรกนะครับที่ได้แชมป์ rank นะครับผมนะสำหรับแฮกกี้น้อยนะครับชาวฮ่องกง นะครับผมนะชนะไปด้วยสกอร์สี่ต่อสองสี่ครับผมนะก็ต้องยินดีให้นะนะผมว่าเล่นได้ดีมากนะแฮกกี้น้อยนะครับเล่นแบบเล่นเน้นเสี่ยงนะเน้นเสี่ยงเพื่อเอาชัยชนะสำหรับแฮกกี้น้อยนะส่วนอีฟิล์มก็เล่นได้ดีมากนะแบบตามมาแบบเกือบทันนะเน่านะแต่สุดท้ายแล้วแฮกกี้น้อยนะครับนะ ก็เล่นได้ดีกว่าเน่านะอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับแต่ก็แล้วผม นะก็ จี จี ครับผมนะสำหรับแฮกกิ้งน้อยนะครับเป็นแชมป์ในซีซั่นแปดนะครับผมนะเป็นคนเอเชียคนแรกที่แชมป์นะครับแล้วก็เป็นแชมป์หน้าใหม่นะครับผมนะ นะครับก็ นะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่า Hacking Noise เนี่ยจะกลับมาเล่น rank อีกหรือเปล่านะเพราะผมเคยไปดู stream ของ Hacking Noise นะครับเขาบอกว่าถ้าเขาแชมป์แฮกแชมป์ rank แล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่เล่น rank อีกแล้วนะครับอาจจะไม่มาแข่งอีกแล้ว แต่นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็อยู่ที่ตัวของ Hacking Noise นะครับว่าจะมาแข่งอีกหรือเปล่าเนาะมาแล้วผมยินดีกับ Hacking Noise นะครับที่ได้แชมป์นะครับเป็นแชมป์แรกของของเอเชียนะครับนะเป็นความหวังเดียวหมู่บ้านของเอเชียนะนะ Hacking Noise นะครับก็ยินดีกับเขาด้วยนะครับนะเป็นผู้เล่นที่แบบเข้ารอบเพย์ออฟทุกครั้งแล้ว top สามทุกครั้งนะครับและครั้งนี้เขาได้แชมป์แล้วนะครับในที่สุดนะครับนะ well deserved เนาะนะครับผมนะก็ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จบครับ ขออภัยนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ผมพูดติดขัดยังไง ผมพูดวกวนยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ แล้วไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย See you.